นะครับจัดจานจัดนั่นนะครับเชฟเชฟฝีมือเชฟฝีมือน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้ม เก็บเขาบรรยากาศกลางสาย ทอดน้ำหอมนะครับพริกแห้งครับผมอันนี้เก็บเอง
สายโดดสายโดด
ตากเอง ครับ ก็ช่วงนี้ไต้หวันฝนตกนะครับเนาะฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับสามสี่มื้อแล้วครับ หลายครับมีถั่ว ซอย บรรยากาศ สุดยอดครับกลางสายฝน เยอะนะครับเนาะ ผลประกอบการแซ่บ ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พอกันอีกแล้วนะครับเนาะกับช่องมานะลี ชาแนล วันนี้พามากินขนมจีนนะครับเนาะ กินขนมจีนข้างทางครับ ขนมจีนกลางสายฝนนะครับวันนี้ ตอนนี้กินข้าวอยู่หน้าบ้านเนาะครับเนาะ อาหารวันนี้ก็จะเป็นขนมจีนนะครับเนาะ หยิบงามงามครับหยิบเอง มีถั่วครับมีหอม มี ถั่วงอกครับมีหอมมีต้นหอม มีสะระแหน่ครับมีผักกะหล่ำซอยครับมีพริกเผาครับพริกขั่ว มีผักอีตูครับไอ้ผักยังก็
อืม
ผัก
มีตู้นะ
เออผักอีตูครับอันนี้
ไหนแมงลักเพื่อนไหนแมงลัก
ขนมจีนน้ำยาครับน้ำยาตีนไก่ครับผม นี่ครับจัดจานจัดนั่นนะครับ ครับผม นะครับเชฟเชฟฝีมือเชฟฝีมือน้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มแกงแกงปลา เดี๋ยวจังใดก็มารอรับชม นะครับว่ามันนี้
ให้กินหน่อยสิบอกดอกแซ่บบ่แซ่บสิ
จะเหลือ จะเหลือจะเหลือจะแซ่บว่าแซ่บก็เดี๋ยวมารอชมผลงานกันนะครับนะ
เอาผลงานเอาบ่ต้องบรรยายนะ
ครับผมไม่ต้องบรรยายครับ <laughs> บ่ บ่แซ่บก็เหลือก็เท <laughs> ครับผมรอชมผลงานครับ น้ำ หลายใจใช่ไหม
เออทางทางอ้อม มันจังบ่เฮีย
มันจะบ่เฮียว่าดิโอ้ฝนตกบรรยากาศดีดีครับฝนตก นะครับ กินข้าวบรรยากาศกลางสายฝนนะครับนะ ผักก็สุดยอดครับผักหลายครับมันนี่ มีครัวมีอะไรครับ บรรยากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงครับน่าอร่อย นะครับสมเด็จ นะครับนะ เรามารอกันครับ แซ่บบ่แซ่บมื้อนี้เรามารอชม ผักอีตูนะครับเนาะโอ้ ถ้วยใหญ่ถ้วยโตครับวันนี้เฮ็ดจังได๋จังสิกินเหลือ <laughs> ถ้วยใหญ่ถ้วยโตครับครับ น้ำแข็งนั่นตันอยู่บัดนี้โอ้ย
<laughs> กินเหลือดิ
เออเฮ็ดจังได๋จังสิกินเหลือใส่พริก ทอดน้ำหอมนะครับพริกแห้งครับผมอันนี้เก็บเอง
สายโดดสายโดด
ตากเอง ครับผม เก็บเองตากเองครับทอดเอง กินเองอร่อยเออกินเองพร้อมอร่อยครับนะครับ
กินเองพร้อม
หน้าตาสุดยอดครับ ลองดูสิเขาของ นะครับหน้าตาโอ้พริกเผานี่หอมๆเลยครับทอดมาใหม่ๆบ่เป็นหยัง
อ๋อมันเผ็ด
<laughs> บรรยากาศสุดยอด <laughs> นี่ครับเรามารอลงมือกันแล้วนะครับเด้อครับวันนี้เดี๋ยวจังใดก็มารอเบิ่งว่าจะเป็นจังใดครับ
บ่ถามบ่เกรงใจแล้วบ่เอิ้นนะ
ครับผม
เอิ้นไหนก็บ่สิมาหรอก
อืมท่านหนึ่งหิวเขาเอาก่อนนะครับ นะครับมาครับกินน้ำกันเอานี่
เอิ้นมาสิแห้งดอกหรือจมูกเนี่ย
โอ้อันนั้นน้ำชานะครับนะอันที่เห็นวางอยู่นั่นนะน้ำชาครับ
น้ำซ่า
น้ำชาครับครับผม
ซ่าเป็นไง
กินข้าวบรรยากาศดีครับ ก็ช่วงนี้ไต้หวันฝนตกนะครับเนาะฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับสามสี่มื้อแล้วครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่กันโอ้ยสุดยอด
โอ้ย อืม
สุดยอดครับสุดยอดน้ำจิ้ม นี่นะครับบรรยากาศ คนไทยในไต้หวัน หาเฮ็ดให้กินกินเองครับจังซี่แหละ บรรยากาศอันนี้โอ้สวยเป็นไงครับผม เฮ็ดจังใดจังสิกินเหลือคือว่า เป็นแซ่บกระดอก นะครับ ผักก็หลายหลายครับกะหล่ำถั่วงอก กะหล่ำถั่วงอกมีต้นหอมมีสะระแหน่ครับผม ต้นหอมก็หลายครับมีถั่ว ซอย พริกเผาครับโอ้สุดยอดสุดยอด นะครับเนาะขอตัว กินจักเบิดครับเดี๋ยวจังใดสิมาถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับผม ครับผมนะครับบรรยากาศ
อืมกดติดตามไปเนี่ยนะไปแล้วมันก็ได้
เออนั่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม
กด ซับสไครบ์ นำแน่เด้อครับเด้อ ครับผมบรรยากาศ สุดยอดครับกลางสายฝน นะครับเนาะ ตีนไก่ก็ถือสิครับเมื่อวานนี้ไปซื้อตีนไก่มา ตีนละบาทครับ ก็ได้มาหลายตีนอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่ง เมื่อใดมีเมนูเด็ดๆเดี๋ยวจะมาเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ครับ
อยากไม่เฮ็ดหยังเออบอกมาสิถามมาอยากจะทำหยังเนาะ
เออเออ มีเชฟครับมื้อนี้มีเชฟเชฟอาสามานะ
อืม
<laughs> อยากกินหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังบ่เป็นบอกมานะครับเชฟสิจัดให้ว่าซั่น <laughs> สุดยอดครับผม นะครับเดี๋ยวมารอ เบิ่ง ถ้วยเฮานะครับอันนี้ จะเป็นจั่งใด โอ้หลายคักอีหลีครับพุ่นน่ะ เส้นสองติ้วครับมื้อนี้ สุดยอดครับบรรยากาศ มีผักอีตูนะครับเนาะ ผักอีตูก็จะได้เป็นคนมีลูกชิ้นพร้อมครับ ลูกชิ้นโอ้ยังติดกันอยู่ <laughs> ลูกชิ้น <laughs> พี่ก็
เมื่อไหร่
ต้มโดนเนี่ย นะครับนะ นะครับขอตัวกินนี่เบิดครับเดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับผม ตีนไก่คนออกมาแล้วนะครับนะ ปีกไก่ผักอีตูเนาะครับเนาะ นะครับเน้นๆผักผักหลายครับมื้อนี้ ตัวเน้นๆแล้วครับ มาครับกินน้ำไก่ครับ ครับผม สำหรับ มื้อนี้ก็กินแล้วนะครับเนาะ ผลประกอบการแซ่บสุดยอดครับผม เดี๋ยวจังใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ช่องมานะลี ชาแนล นะครับเนาะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม นะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ